มาดูที่อยู่ภูผาม่านครับ เลยภูผาม่านโฮมสเตย์มานิดนึงครับ ทั้งหมดมันมี 6 ไร่ แบ่งขายได้ 2 ไร่ 2 ไร่ 2 ไร่ก็เป็น 6 ไร่ครับ แบ่งขายได้ 2 ไร่ก็ไล่จากนี้ครับ ไปพุ่น 2 ไร่เข้าไป 2 ไร่เข้าไป 2 ไร่เข้าไป ฮอดรถผมจอดพุ้นครับ วิวนี่เป็นวิวภูผาม่านนะครับ ภูผาม่าน ฝั่งภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับ ฝั่งภูผาม่านวิวแคมป์นะ ชี้ไปเนี่ยภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับหน่อยหนึงนะอยู่ตรงนั้น อยู่ที่ได้วิวตรงนี้เลย งามอยู่ ด้านหน้าก็สิติดถนนคอนกรีต แต่ว่าต่อไปก็สิมีไฟมีน้ำ น้ำไฟก็สิเข้ามาเนาะแม่เนาะ ด้านข้างนี่เพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นนั่นที่สวนเพิ่น เฮ็ดเป็นนั่น เฮ็ดเป็นไอ้โฮมสเตย์ เฮ็ดเป็นรีสอร์ท โอเคครับแม่ ไปย่างไปพุ่นไปแม่ไป นี่ก็สิย่างมาเบิ่งถนน แต่ว่ามันก็สิอยู่หม่องหัวโค้ง แต่ว่าตรงที่แบ่งนี่บ่โค้ง ได้อยู่ งามอยู่
มันเลยโค้งอยู่เนาะ
เลยโค้งครับ งามอยู่ แล้วก็มีห้วยอยู่ตรงนี้
เออ มีห้วย
โอ้ งามอยู่ ด้านหน้าติดห้วยเลยครับนี่ นี่เป็นห้วยเป็นฝาย ด้านหน้าที่ก็จะเป็นตรงนี้ ย่างมา นี่ฮอดหม่องแม่ลาวยืนอยู่นี่ 20 เมตร ไล่เข้าไปอีก 147 เมตร กับอีกด้านหนึ่งสิ 170 เมตร
มันยาว
ก็สิเป็น 2 ไร่ครับ ทั้งหมดนี่มันมี 6 ไร่นี่ งามอยู่พุ้นล่ะ วิวภูผาม่าน คันเข้าไปอีกก็สิเป็นบ้านซำภูทองเนาะแม่เนาะ
จ้า เป็นบ้านซำภูทอง
ซำภูทอง แต่ว่าด้านข้าง ด้านข้างอันที่แม่เรานี่ก็สิเป็นของหลานเรา เพราะว่าที่ผืนนี้มันมีทั้งหมด 18 ไร่ เพิ่นแบ่งขายกันไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นโฮมสเตย์ เฮ็ดเป็นบ้านพักรีสอร์ท งามอยู่ เพิ่นขุดลอกไว้ดูพุ่นล่ะ ลอกคลองไว้พุ่นล่ะ งามอยู่ ถ้าเอาอ้อยออกก็สิแปลนจั่งซี้ก็สิงามได้ล่ะครับ งามอยู่ เบิ่งวิวด้วยพุ่นล่ะ วิวภูผาม่านเลยครับนะ งามอยู่ ติด ว่ามันติดเลยล่ะ นี่ก็เป็นเขตของภูผาม่านเลยครับ นี่ แปลงนี้ 5 ไร่ แปลงนี้ 5 ไร่เนาะแม่เนาะ แปลงนี้ 5 ไร่
จ้า
ที่เพิ่นอันเฮ็ดนี่ แปลงนี้ 5 ไร่ นี่เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นนั่นบ้านพักโฮมสเตย์ของเพิ่นไปละ ว่าแต่มักก็เอาได้โลดละเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่แม่เรามาถ่านี่ละ แต่ว่าเป็นแปลงป่าอ้อย เฮาก็เอาป่าอ้อยออก แม่เราขายเหมาอ้อยแล้ว
ขายเหมาไว้แล้ว มีแต่เขามาตัด แต่ว่าดิน
ขายเหมาออกไปแล้ว
ตัดหมดเลย
โอเคครับ
ครับ